ผมโคตรเซ็งเลยไอ้หาผมแก่แล้วไม่อยากจะพูดแต่ต้องพูดงาการนี้แม่งไอ้หาคิดแล้วคิดอีกสุดท้ายกูต้องพูดอยู่ดีไอ้หาแม่งไงไฟเซอร์เนี่ยไฟเซอร์เนี่ยโอ้โหของที่มาเนี่ยเพื่อด่านหน่เพื่อด่านน,ะานนะ่หมอพยาบาลกู้จีบกู้ภัยผู้สง่งส่งคนป่วยส,งส่งศพสับปเปลอือ เป็นสเปยด่านหน้าของจริงทั้งนั้นและคนเก็บขยะติดเทีย่ยและอื่นๆที่มากมายที่ช่วยด่านหน้าของจริงแต่ไม่ได้ไม่ได้ไอ้ขาล้านกว่าไม่ได้ไม่ถึงแม่งโคดงงเลยว่ามึงเอาไปใช้อะไรไอ้ขามึงเอาไปให้คนอื่นที่ไม่ใช่ด่านหน้าที่ไม่เกี่ยวข้องเลยทิพไผ่ไดิเฮ้ย เลยไอ้คนรับฉีดไอ้คนที่เอาไปให้ก็เฮี้ยไอ้คนที่เอาแมงรับมาฉีดด้วยนี่ตัวเองไม่ได้เป็นหนักนะมึงก็เฮี้ยนี่ผมไม่อยากบอกเลยว่าคนไทยเรามีที่ใสแบบนี้ผมไม่ได้อยากพูดว่าเป็นคนไทยทั้งหมดแต่มากมีคนไทยเยอะมากที่เป็นอย่างนี้ที่เห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้เห็นแก่ดดกประโยชน์ส่วนตัวคดกองบ้านเมืองอันนี้ถือเป็นการคดกองบ้านเมือง นี่คือความโคตรโกหนึ่งไอ้คนไปเอามาให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เอาไปให้โคตรเง่าของมึงเอาไปให้หมูคณะของมึงนี่มึงก็เฮียแล้วไอ้คนที่รับวัคซีนมึงก็เฮียมึงก็ชั่วสำนึกมึงไม่มีเข้าใจคำว่าสำนึกไีกครับเหมือนกูไออาจารย์แม่งํำประโยชน์ให้แกบ้านเมืองเอาไปเซอร์ไปฉีดได้จันกูบอกส้นตีนกูไม่มีวันฉีดยังไงให้กูตายกูก็ไม่ฉีด ไอ้แคมึงรู้ไหมกูร้องกูมีสํานึกมึงเข้าใจไหมคนไทยเราต้องมีสํานึกแบบนี้ว่าด่านหน้าคือด่านหน้าเราไปให้ด่านหน้าทั้งหมดไปแจกเอาไปให้คนที่มึงรู้จักคนที่มึงรักคนที่มึงชื่นชมของมึงบริวารมึงและมึงไม่ควรฉีดไอ้ห่าต่อให้ผู้ใหญ่เอามาให้มึงมึงต้องไม่ฉีดมึงต้องมีสํานึกไอ้จิบหายมึงต้องมีสํานึกบ้านเมืองเราแม่ไม่เจริญก็เพราะมึงเลยสํานึกที่ดีต่อบ้านเมือง ต่อส่วนรวมของประเทศไอ้ขา่าพอได้แล้วไอ้สัตว์คดโกงจนบ้านเมืองกูจะไม่เหลือเหี้ยอะไรแล้ว